ชวนกันดู react Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชวนกันดู React นะคะวันนี้นะคะรถไฟก็จะมา React เพลงใหม่ล่าสุดนะคะของพี่ ก้านตองทุ่งเงินนะคะหลังจากที่เรา React เพลงหอบฝันกลับบ้านไปแล้วนะคะก็มีเพลงใหม่ออกมานะคะเพลงชื่อเพลงว่าจื่อบ่ จื่อเรื่องอะไร เรายังไม่รู้นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังพร้อมๆกันค่ะทุกคน จือบอ
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอ
อุ๊ย เพราะอ่ะ
จีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขา
อื ม feel แอบรักเวอร์
เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงิดหัวใจ
อุ๊ย พี่ก้านตองสวยอ่ะ
เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าโห ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
บอจือ
ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
มันสิจือจังไหนเนาะ ของมันมัก อุ๊ย เหมือนตอนแบบสมัยแบบเรียนมัธยมเลยอะ
เป็นจังใดละทีนี้
มักบาวรุ่นน้องเวอร์
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าโห ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บ
โอ้ย สอบบานเสน่ห์พวกหา
เขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสาน
บอจือ จบ แล้วอวสาน
ย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวทำเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ
นาตาบอ
ทำเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่
โอ้ย ว่าจือบอ อุ๊ยเข้ากับชีวิตหลายๆคนมากค่ะเพลงนี้ จือบอจือบอ ฮักเองเจ็บเองจือบออุ๊ยบักฮา ไอ้คือว่าเป็นตาสร้าง คือ
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคน
จือบอบอจือ
ฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
ตอนนี้ก็อาจจะจือแล้ว
จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน
แล้วอวสาน ก็ ใจแตกลาย
ปิดตำนานฮักเขาข้าง
ก็ตำนานหาเขา อยู่ซื่อๆจบไปแล้วนะคะกับเพลงจือบอ ถ้าถามตอนนี้นะคือ ก็อาจจะจือ <laughs> ก็อาจจะจืออยู่พี่น้องอะ เอ้ยเนื้อเพลงคือเข้ากับแบบชีวิตสมัยแบบ ช่วงมัธยมช่วงมต้นมาก ไปแอบชอบเขาไปบอกรักเขา แล้วทีนี้รักเองเจ็บเองนะคะ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดเลยค่ะ ฮักเองเจ็บเองจือบอ บอจือก็ยังมักอยู่เรื่อยๆคือเก่าแต่ตอนนี้นะคะแล้วก็ กระสวยกระแสบอยู่เด้พี่น้อง ก็อาจจะจะจะบอจือหรือเปล่า คนเรามันก็ต้องมีประสบการณ์ชีวิตปะแก เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราอาจจะเจอคนที่ดีก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบ perfect ที่สุดแต่อาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุดแต่ถามว่าเขา เกี่ยวอะไรกับเพลงไหมไม่เกี่ยว อย่าพูดคนไทยพูดไปเรื่อย อี พี นี้ค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนไปฟังเพลง จือบอของพี่ก้านตองกันเยอะๆนะคะทุกคนก็เพิ่งปล่อย ออกมาเนาะเนื้อหาดีมากๆเข้ากับแบบช่วงวัยของแบบหลายๆคนที่รักเขาข้างเดียว รักเองเจ็บเองนักเลงพอค่ะ ก็ หนึ่งในนั้น จือบอบอจือ <laughs> บอจือจ้าพี่น้องกับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือไฟน้ำนะคะเบอร์นี้กะไปก่อนจ้าบ๊ายบาย